สวัสดีครับ พบกับช่างนาฬิกาสตูดิโอ วันนี้ผมมีนาฬิกา issey miyake ของแท้นะครับ เป็นรุ่นระบบควอตซ์หรือว่ารุ่นระบบใส่ถ่านนะครับ issey miyake ต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องเขาใช้โรงงานเดียวกับไซโก้นะครับ ดังนั้นน่ะไซโก้เครื่องควอตซ์เป็นแบบไหนนะครับ เวลา issey miyake เขา ออกแบบนาฬิกานะครับ เขาใช้เครื่องตัวไหนนะครับ ก็เป็นเครื่องเกรดเดียวของไซโก้เลยนะครับ อ่าโอเคให้ดูก่อนนะ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องมานะครับ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เครื่องเท่าที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสีเงินนะครับ ไม่ใช่เครื่องสีทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ที่เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแบบใส่ถ่านเนาะแต่นี่เป็นตัวเครื่องมัน ถ้าเป็นเครื่องไซส์ผู้หญิงเนี่ยที่ไม่มีวันที่เนี่ย มันจะใช้เครื่อง วี เจ สองศูนย์ นะครับ วี เจ สองศูนย์ ซี ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง pattern เดียวกับของไซโก้เลยครับ เป็นแบบเดียวกับไซโก้เลยนะครับไซโก้ตัวควอตซ์รุ่นธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับ issey miyake ของแท้นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ออกมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว บางทีเราไปหาซื้อมือสองเราอยากจะรู้ว่ามือหนึ่งมือสองเนี่ยเราก็ต้องเปิดฝาหลังออกมาแต่ฝาหลังรุ่นนี้เปิดยากนะครับ จะเป็นฝาหลังสองชั้น แล้วสายมันจะเป็นสายแบบชิ้นเดียวกันเลยยาวๆอ่ะเรามาซูมดูแล้วกันนะครับ ถ้าเปิดเครื่องออกมานะครับ ถ้ารุ่นนี้ถ้าเปิดมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ชัดเจนครับว่าเพื่อนๆได้นาฬิกาของแท้มานะครับ เดี๋ยว ก็ดูตรงตัวสัญลักษณ์เนาะ S หนึ่งหนึ่งศูนย์ โอ ไหมครับ no no jewelry ครับคำว่า no jewelry คือในนี้ไม่มีทับทิมนะครับ ถ้าเป็นทับทิมเนี่ยมันจะอยู่กับนาฬิกาออโต้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะเขียนไว้ Japan เห็นไหม เครื่องเป็นสีเงินแล้วก็จะมีพลาสติกบังคอยอยู่ครับเห็นไหมมันจะมีตรงสีแดงๆเห็นไหมเป็นพลาสติกตัวเนี้ย มันจะมีคอยอยู่ครับเขาบังคอยไว้ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนถ่านจะได้ไม่ไปโดนมัน เห็นครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่านาฬิกา issey miyake ของเพื่อนๆที่ซื้อมาเนี่ย เครื่องข้างในเป็นของแท้ไหมนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ เปิดดูแล้วก็ขอ ขอช่างที่ร้านดูก็ได้ให้เขาเปิดให้ดูหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องควอตซ์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นของแท้แน่นอนครับ ประมาณนี้เนาะ รุ่นนี้ไม่มีวันที่นะครับ ไม่มีเข็มวิด้วย โอเคครับผมชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมใช้ชื่อช่องว่าช่างนาฬิกาสตูดิโอเลยนะครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ